สวัสดีครับผมในคลิปนี้ พามาดูบ่อดิน นะครับบ่อดินนะครับ บางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะนี่มัน พามาดูบ่อดินทำไมวะ นี่นะครับเห็นไหมครับในบ่อดินก็จะมีพวก ลูกปลาเล็กๆนะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมครับเห็นไหมครับ น่าจะมีพวกลูกปลาเล็กๆ เห็นไหมลูกปลาเล็ก คือ วันนี้พามาดูบ่อดินคือผมมี ปลา ชนิดหนึ่งเฮ้ยสองชนิด สั่งไว้แล้ว พอดีพี่เขาจะมาส่งช่วงตอน เย็นๆค่ำๆนี่แหละนะครับ คือผมก็เลยคิดว่าเออ มาช่วงค่ำแสงมันก็ไม่มี ใช่ไหมล่ะครับก็ถ่ายบ่ออะไรเนี่ยมันก็จะดูไม่ค่อยชัดใช่ไหมล่ะครับเนี่ยบ่อลักษณะก็เป็นแบบนี้แหละ อันนี้เป็นบ่อธรรมชาตินะครับนี่มีลูกปลาลูกอะไรเต็มเลย คือผมสั่งไว้มีปลาสองชนิด ปลาเค้าดำ กับปลาน้ำเงินนะครับ ก็ประมาณไม่เยอะครับไม่เยอะสั่งไม่เยอะปลาเค้าดำสามสิบตัวแล้วก็ปลา น้ำเงินสิบกว่าตัวนี่แหละเห็นพี่เขาบอกว่า ไอปลาน้ำเงินนี่ก็โหดเหมือนกันนะ ถ้าอยู่ใกล้กันกัดกันเป็นว่าเล่น โอเคโหดไม่โหดยังไงก็ต้องลองมาปล่อยดูนะครับว่าจะจะเป็นยังไง นะครับ อันนี้คือมาถ่ายไว้นะตอนที่มีแสงก็ถ่ายไว้เนี่ยลักษณะบ่อก็ นี่แหละนะครับมีหญ้ามีอะไรมีลูกปลาเล็กๆคือผมเอาปลาตรงนี้มาปล่อยคือผมเห็นลูกปลาเนี่ยมันมีเยอะ ก็เลยคิดว่าปลาสองชนิดนี้เป็นปลาที่กินเนื้อ ปลากินเนื้อก็เลย ลองเอามาทดลองปล่อยดูว่าจะอยู่อยู่ได้ไหมอยู่รอดไหมจะตายไหม นี่แหละครับอาหาร อาหารปลาก็เป็นอาหารพวกนี้แหละพวกลูกปลาเล็กๆนี่แหละ เป็นให้เป็นอาหารให้กับเขา โอเคครับเดี๋ยวถ้าไง ลูกปลามาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นนู่นแหละช่วงแสงหมด โอเคครับไว้เจอกันลูกปลามา อืม มาแล้วครับ ปลาสองสี่หกถุง อ๋ออาจจะมืดหน่อยนะครับ เขาเพิ่งมาส่งให้เมื่อกี้ก็เลยเอามาลงบ่อเลย โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับว่าจะ เป็นยังไง โอเคแกะออกมาแล้วมาดูกันเลย อ๋อ แบบปลาเค้าดำก็จะเป็นตัวแบบนี้นะ นี่นี่เลย โอเคแข็งแรงดีครับ ปลาเค้าดำ เดี๋ยวลองจับดูดีกว่า โอเค ใช้ได้ครับใช้ได้แข็งแรงดี โอเคเดี๋ยวปล่อยเลยด้วย นะ โอเคครับแบบนี้ โอเคปล่อยเลย ไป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  โอเคปล่อยไปแล้ว จะรอดไหมเนี่ยฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาปล่อยปลาอีก ชนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ มาแล้วถุงที่สอง ก็ไม่ตายเยอะนะแต่ว่าตัวที่ตายพี่เขาก็ไม่ได้คิด คิดราคาเนาะพี่เขาก็ไม่ได้คิด ไม่ตายเยอะอยู่ตัวนี้ อ่าที่ตาย ที่แข็งแรงก็พอมีอยู่บ้างเนาะ กี่ตัวนะสองสี่ หกแปดเก้าประมาณเก้าตัวนะที่แข็งแรง นะ ปลาน้ำเงินนะ นี่นะนี่ โอเค เล่นได้ไม่ได้เดี๋ยวตาย ไอ้ที่เพิ่งงาบเพิ่งงาบอยู่นั่นจะรอดไหมเนี่ยฮะ โอ้ โอเคเดี๋ยวผมจับปล่อยเลยดีกว่าอ่ะ อืมแข็งแรง อืมแข็งแรงอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไป โอเค สองตัว จับแรงไม่ได้ครับกลัวตาย สาม มืดแต่ไม่เห็น โอ้ สี่ ห้า ไปไหมนะไปไหมนะห้า ห้าตัว หก เจ็ดไปแล้ว แปด เก้าตัว ที่เหลือก็เราพังงาบพังงาบอยู่ มาลุ้นดูนะครับว่าจะ รอดหรือเปล่า โอเคนะครับคลิปก็มีเท่านี้แหละนะครับ เดี๋ยวให้ดู ถ้ายังไงก็ อยากรู้ว่าเป็นไงก็ติดตามกันแล้วกันนะครับ นะคง จะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าปล่อยไปแล้วจะตายไหมหรือจะเป็นยังไง โอเคครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับสวัสดีครับผม